สวัสดีครับพวกผมในรายการ No Name Cast Gaming นะครับ โอเคเรามาก็ game ที่เพิ่งจะมาใหม่ๆมั้งชื่อ game Mad Father นะครับ โอเคในเรื่องผมไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นนะครับเนี่ย มาวันแรก เข้าซีน ฮะ ถึงไม่เข้าใจในเรื่องครับ Scenario Illustration โดย Sen SEN มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ game นี้ถ้าไม่มีอะไรแน่ๆผมคงไม่เอามาเล่นให้ดูแล้วครับคุณ ดูเสียงเพลงเสียมาจากอิฟชัดๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห นี่เรากำลังเล่นอิฟอยู่แล้วไงก็ไม่รู้ ไม่ว่ามันจะจบยังไงก็ช่างผมก็ขอใช้เวลานี้เล่น game นี้ให้จบก็แล้วกันนะ อ๋อ มีติภาษาเยอะมากกับ game สยอง8 บิตแบบนี้นะครับเนี่ย แค่ดีบั๊กคือ นะครับ <laughs> เงียบนานก็ไม่ได้ครับเนี่ย เล่น game สยองอย่างนี้ครับผมต้องฟังเช่นนี้ครับแป๊บนึงครับ โอเค อ๋อปิดไฟแล้วมืดแล้ว <laughs> ก็เริ่ม game ซะ เยอรมันทางเหนือ นี่ทางเหนือบ้านพักของเดรวิส พ่อ ปรับจอยตรงสักแป๊บนะครับ อ่ะโอเค พ่ออยู่ในนั้นหรือเปล่าอะ เจ๋ย อ่ะพ่อ ไอ้อะ how many times have I told you not to come down here ไอ้ยะฉันบอกกับลูกกี่ครั้งแล้วนะว่าอย่ามาข้างล่างนี้ ขอโทษครับพ่อแต่ แต่กลัวหนูกลัวมากที่จะหลับให้ด้วยตัวเองอะอายะ ไม่ต้องห่วงลูกไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก ลูกของเธอยังอยู่ข้างๆกับโอ้โหแปลยากเหมือนกันเนี่ย เธอคอยดูข้างหลังเธออยู่นะอายะโอเคนะ เพราะฉะนั้นขอร้องลาไปเตียงเถอะครับพ่อ ดีมากลูกรัก พ่อพรุ่งนี้เออ ครบรอบวันตายของแม่พวกเราจะไปเยี่ยมหลุมศพด้วยกันนะโอเค นะ โอเค ไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่เนี่ย เออ เดี๋ยวหยุดนะ ไม่ว้า ช่วยกูด้วยช่วยด้วย ว้าย โอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย ผมเริ่มสงสัยแล้วสิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง I know ผมฉันรู้เกี่ยวกับความรักของพ่อ พ่อของฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์และชอบวิจัย โดยอยู่อะไรอะอยู่แลบชั้นใต้ดิน และ ฉันได้ยินเสมอ ได้ยินบางสิ่งเสมอจากห้องแลบเสียงสัตว์ไม่ก็คนร้อง อืม โอเคตัวนางเอกนางเอกที่เรารับบทตอนนี้ชื่ออายะสินะ นี่ไง ฉันเจอตัวอย่างแล้ว ฉันรอได้มานี่สิมาเรีย อุ้ย กอง ผมเริ่มเฮ้ย อ้าวทำไมมืดอย่างงี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย game ค้างหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย game ค้างหรือเปล่าเนี่ยอ้าวอ้าวแล้วฉันมาแล้วอายะมาทำอะไรบนเตียงนี้เนี่ย น่ะ นี่มันนอนคือนี่ วันนี้เป็นวันที่แม่ฉันไปสู่สวรรค์ แม่จ๋า ตายละ อายะ ฉันไม่อยาก เมื่อฉันคิดถึงเกี่ยวกับแม่อ้าว ขอดูหน่อย House Taurus Trader อะไร นี่อะไรอ่ะ เจม Chamber hidden in various place some required during special event อ๋อ มี ต้องเก็บเจมให้ครบ 21 อันสินะ นี่แล้วต่อ A door is a god for father is so ever ย้อนแล้วรีมันแบบว่ารีอีกแล้วครับ ย้อนระลึกชาติเก่าอีกแล้ว นั่นคืออายะตอนเด็กๆสินะ ฉันซื้อมาเป็นของขวัญนะอายะ เย้ นี่มันตุ๊กตานี่ อ้าว ขอบคุณนะพ่อ อ้าว เป็นตุ๊กตาที่สวยมากเลยอะ แต่เหมือนของจริงมาก เฮ้ย แม่ โอ้โห ฮะ อะ เอ๊ะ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 เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ไฟดับเปล่า เมื่อกี้จู่ๆห้องก็รู้สึกเย็นในเวลาทันที ฉันเริ่มกลัวแล้วสิ ฉันควรจะกลับขึ้นเตียง ราตรีสวัสดิ์ อ้าว แล้วก็แม่งก็เงียบไปอีกแล้ว นั่นไง ย้อนกลับไปตอนนั้นอีกแล้ว ลูกร้องเพลงเก่งมากอายะ โอ้ yes it's finished มาเสร็จแล้วหืม มงกุฎดอกไม้ เราไม่รู้นะว่าพ่อของอายะเป็นคนยังไง แต่ว่า จากที่ผมได้ ผ่านตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว โอ้ นั่นแม่อะ พาส ส่วนพ่อแม่งเป็นเตี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หน้าตาแบบหลอนๆนะ <laughs> เอาเป็น ก็นะ แต่ว่า เออ so we were so happy ในตอนนั้น เอาสิ ยังไงล่ะทีนี้ ฮะ เสียงนาฬิกาหมุนไปสินะ จะฮะ ฮะ เสียงร้องนั่นพ่อเหรอ เหมือนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นต้องรีบไปดูพ่อแล้ว ฮะ Is this a voice นั่นมันเสียงเหรอ เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยโอ้โห น้า ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆ ฮะ
誰？
นั่นใครอะทางนี้สิใครอะมากับฉัน ฉันบอกว่าทางยา why โอ้ ห้องเฮ้ยฮะ นั่นใครอะ Many says Steamboat is still for here. เธอชอบบุ๊กเธอชอบหนังสือใช่ไหมหนู คุณเป็นใครอ่ะอ๋อไม่ใช่เป็นเพียงแค่เซลแมนเฉยคุณขายของเหรอ ค่ะ เรียกข้าว่าอองนะ โอเคผมเข้าใจแล้ว อะไรอ่ะ ตอนนี้พ่อตรงนี้อะไรนั่นคือนั่นทำไม ผมเริ่มไม่เข้าใจสิว่าพ่อของอายะทำวิจัยอะไร ไม่ เอ้ยให้ตายสิ อ้าว เอาสิ มีอะไรอีกอะทีนี้ อ่านนิทายแล้วใช่ไหม ตอนนี้มันเป็น game แนว8บิตที่สามารถเดินแนวเฉียงได้แล้วล่ะ โอ้ เอาละ คราวนี้ฮะ อีกาเหรอ โอเค save ตามปกติห้องนอน เออ เออ เชี่ย อ้าว แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่มีเตียอะไร ไม่มีอะไรนี่ห้องอ๋อนี่ห้องของแม่ เฮ้ยเฮ้ยแม่เอ้ยอะไรวะ นะจะจำหนังสือเล่มนี้ได้ เอ๊ยยังไงเนี่ย โห Scattered Book และแม่งไม่มีทางให้กูไปได้ด้วย มันล็อก Data of Experimentation หืม เฮ้ยยังไงเนี่ย โค้ดเมโม มัน เฮ้ย เฮ้ย พ่อ เฮ้ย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 โอ้โห กูว่าแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย No I don't want it โอ้ โอ้ มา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  save ไปก่อนแล้วกัน อ่ะไหนดูสิ code memo ที่ได้มาเขียนว่า อ๋อ นี่คงจะหมายถึงไอ้นี่หรือเปล่ามันคงจะหมายถึงอะไรสักอย่างแน่นอนเลยผมให้เดานะว่าต้องเป็นของที่เอาไว้สำหรับ เป็นไฟเผาแน่นอน โอเค มันล็อก นะ มันจะ อะไรไปเฮ้ยอ้าวเฮ้ยยังไงอะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองใช่ไหม เขาบอกเราอยู่ชั้นสอง ตุ๊กตาสีแดงในห้องตุ๊กตา เริ่มหลอนๆแล้วสิห้องนี้ เฮ้ยยังไงวะ ยังไงวะตุ๊กตาแดงยังไงวะ โอเคไม่มีอะไร ไป เชี่ยไม่ก็ไอ้คนมืดเลยเฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนขอกลับ ห้องนี้สิ ห้องนี้สิ reception room ฮะ นี่อีกาเหรอ โอเค ฮะ ฉันคิดว่าที่นี่บางอย่างนะ อ๋อ beautiful แม่ง เฮ้ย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 ยังไงเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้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 ยแย่แล้วแย่แล้วไอ้แซ่ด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 ดิแซ่ดดิไอ้เฮ้ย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 ไอ้ยะเฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งห้อง บาทรูมห้องน้ำ เฮ้ย cafeteria key cafeteria แม่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร ทำไม ทำไมกระดาษตัวนั้นมันขยับน่ะ ไหนขอดูซิ move painting ซิมีอะไร เอ้ยอะ อ๋อทางสูงนอกโอเคก็ เสียไปก่อนละ โอเคตาม Barrel in first floor East Hall ตึกฝั่งตะวันออก ชั้นหนึ่ง อีกาอีกแล้วเหรอ ห้องนี้ล็อกเอา ฮะ มีบางอย่างเดี๋ยวข้างในนั้น โอ้ อะไรวะนั่น โอ้ เข้าไปไม่ได้แต่ว่าให้ทำไงดีฮะ It's like the flame burn all those in my way. Yeah, I can burn it, but how? โอเคนี่คือชั้น 1F เอาละพอ เอาละพอพร้อมที่เอาละพร้อมไขปริศนาแล้ววิ่งอย่างเดียวโอ้โหวิ่งวิ่งครับจ้ำเมาครับโอ้โห ห้องไม่มีอะไรอะ Attic คือว่า attic คือที่ไหน ไปเที่ยวปีไม่ได้ไอ้ป้าเอ้ย เอาสิทำไงต่อแล้วครับเนี่ย เข้าห้องงั้นเข้าห้อง รับประทานอาหารแล้วกันเอ๋ยังไงเนี่ย จะอะไรวะเฮ้ย แม่เอ้ยโคตรร้อน อ่ะ flower pot แม่งไม่ตีอะไรหรอกเฮ้ย อ่ะ save อีกแล้วโอเคเราอยู่ชั้นหนึ่งห้องรับประทานอาหารตอนนี้จะ ได้น้ำมัน เฮ้ยเชี่ย โอเคครับโอ้ยแม่เอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยววะอะไรวะเนี่ยบ้านหลังนี้โอ้ยโอเคโอเคครับจบการ เอาเป็นว่าจบการเล่น game Mad Father ไปก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เฮ้ยหลอนบ้านเลยครับตอนนี้โอเคครับเอาไว้เล่นวันใหม่ในวันถัดมาครับบ๊ายบายนะครับโอ้